อ๋อตัวอะไรตัวหนึ่งซ้ำๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันสัญญาณหลุดเรทไม่ใช่เหรอโชคร้ายต้องระวังอาจสูญเสียสิ่งของที่รักต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจสิ่งนำโชคในวันนี้คือดอกไม้น้ำแข็งทำไมมันแม่นจังอะเดี๋ยวนะคือวันนี้ฉันจะสุ่ม Ayaka แล้วสิ่งของนำโชคคือดอกไม้น้ำแข็งเฮ้ยเอาดวงมาคืนเลยน่า ฮะตาหลอดเดี๋ยวก่อนนี่อย่าบอกนะว่าเธอมาทำสกุปเด็ด เดี๋ยวนะคุณเธอมาทำอะไรที่นี่คือมาเล่นการแล้วแบบเดี๋ยวนะทำไมมันเกิดความรู้สึกเดจาวูฉันลงทุกอย่างไปเพื่อเธอมากขนาดไหนเธอรู้บ้างไหมตู้ของเธอน่ะที่ฉันกดไปน่ะ77โลแล้วไปนะแล้วไงเธอมานั่งในร้านในวันนี้ฮะไม่ต้องมาทำหน้าบองแบวได้นะนี่ไม่ใช่ที่นั่งของนายออกไปซะ น่า บอกแล้วมันสุ่มเสี่ยงอย่างนี้แหละนะ เอาละนะฉันหมดธุระกับเธอแล้วล่ะ ตามธรรมเนียมเราต้องกดตู้ถาวรทิ้งออกไปก่อน20ไป โอ้ Eye of Perception ซูโครสอันนี้เกินสีละ นะ ซูโครส สถานการณ์นี้มันคุ้นๆนะอ๋อตัวอะไรตัวหนึ่งซ้ำๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันสัญญาณหลุดเรทไม่ใช่เหรอยังไงเนี่ยคุณเธอ งั้นก็คงต้องให้คุณพี่มานั่งคุมซะแล้วละมั้งเนี่ยฮะ ลองเปลี่ยนที่ดูก็ได้นะ นะ เนี่ย อันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างอันตราย ดื่มไป3 คนเลยไป ค่ะ เยอะอยู่ละ เดี๋ยวฟลุต เอามาให้อายาโตะใช้อ่ะ
総流水泳。三尺の秋水。
นั่นสินะ คิดในแง่ดีอย่างน้อยก็ไม่ใช่น้องน้ำตาลเนาะนะ ช่างเป็นสัญญาณอันตรายที่บ่งบอกถึงการหลุดเรทมากๆเลยนะ สติงนี่โอเคก็ยังโอเคอ่ะ แต่คิดว่านะก็น่าจะหลุดเรทนะ ขอบคุณเธอมากเลยค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณเธอจริงๆนะ ที่ข่าวนี้เธอไม่ทรยศฉันถึงแม้ว่าจะมีสัญญาณแห่งความโชคร้ายมาไกลๆกดข้ามเลยคงไม่มีอะไรอ้าวโรสเลียเพิ่งออกมาเหรอถามจริง อันนี้เป็นของขวัญเอาไปให้เวนตีป่ะเนี่ย แหมโรซาเลียก็ออกมาพร้อมกันแต่ว่าเธอไม่ได้สันทัดว่าแบบว่าเป็น แม่ชีของโบนอยู่แล้วนี่ แต่นี่เธอตั้งใจเอามาให้ใช่ปะ คือแบบอยากให้ปั้นเป็นตีเหรอ แหมชาลอตวันนี้เธอได้สกู๊ปเน็ตนะรู้เปล่า อ้าวยิ้ม ขอบคุณสำหรับสกู๊ปเด็ดของเธอนะ สกู๊ปเน็ตสุ่มกระชายอากาศ กับสัญญาณหลุดเล็ด เธอรู้แล้วใช่ไหมว่าจะเขียนข่าวยังไง <laughs> ฝากเธอด้วยฝากเธอด้วย <laughs> หลังจากยุนจินฮะทำให้การเกิดการตกผลึกพลังป้องกันเพิ่ม20เป็นเวลา12วิ โรสนีเพิ่ง C2 ช่วงเวลาคงอยู่ของหอน้ำแข็ง ซีสร้างขึ้นเพิ่มขึ้น4วิอ๋อ มันก็เอามาเล่น แบบว่าเป็นตัวแปะน้ำแข็งได้ดีขึ้นโอเค อ่ะฮะ แต่ว่าซูโคนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะซีมันเกินไม่นานละ <laughs> ซีมันเกินไม่นานละ ฟาโม ในที่สุด <laughs> คอนเนคชั่นขัดห้าอาวุธเนี่ยดาฟาโม นี่แสดงว่านี่แสดงว่าเกนชินอยากให้เหมียวปั้นยาอีกมาใช้แล้วเนี่ยถึงได้เอา Eye of Perception มาอย่างเงี้ย ได้ลองใช้ระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาสักที รับพลัง สติงเน็ตนี่คือถือว่าออกน้อยอยู่นะ เพิ่งขาด2เนี่ยเอาไปให้เวนติ แต่เหมียวยังไม่ได้ปั้นเวนติเลยอะ ส่วนเดอะฟุตเกินมาหนึ่งแล้วก็ทำเป็นคอลเลคชัน2แบบแล้วกันแบบว่าคอลเลคชันอันหนึ่งที่อัพแบบอัพสุดกับอีกคอลเลคชันหนึ่งที่แบบว่าติดไว้แบบว่าไม่เอาเป็นขั้น2อะไรอย่างงี้ไม่ให้รูปร่างมันเปลี่ยน